จังหวัดเพชรบูรณ์ค่ะแตกตื่นกันทั้งเมืองเหมือนกันนะคะเมื่อวานนี้เพราะว่าอยู่ๆมีกลุ่มควันปริศนาค่ะพวยพุ่งขึ้นฟ้าความสูงเนี่ยกว่า100 เมตรเลยอยู่ในตัวเมืองคนละอำเภอก็มองเห็นจนหลายคนเกิดความไม่สบายใจค่ะว่าสิ่งที่เห็นนี้มันคือระเบิดหรือเปล่าคะ เนี่ยสภาพแบบนี้เลย
โอ้โฮ เฮ้ยไฟไหม้เหรอ อ้อ
แต่ว่าลักษณะเนี่ยคือมันดูสูงๆเป็นแท่งยาวๆไม่ได้เป็นกลุ่มควันใหญ่ค่ะ
ค่ะ โอ๊ยแล้วควันก็ไม่ได้ดำด้วย
ใช่ค่ะพี่กริ้งบางคนก็ตกอกตกใจนะคิดว่าควันที่สูงขึ้นมาจากพื้นกว่า100 เมตรนี้เป็นระเบิดหรือเปล่า
อืม
หรือว่ามันเกิดอะไรขึ้นกันแน่นะคะแล้วก็จากการถ่ายภาพนี้ไว้ได้เขาถ่ายบนโรงแรมแห่งหนึ่งเป็นร้านอาหารแล้วหันไปเห็นแบบนี้ แตกตื่นกันหมดเลยค่ะ
ค่ะ
อืม
หลายคนก็ตกใจกลัวนะคะแล้วก็พอหลังจากที่คลิปนี้ค่ะถูกเผยแพร่ออกไปเป็นวงกว้างในโลกออนไลน์นะคะทางผู้ว่าราชการจังหวัดเพชรบูรณ์นายสรัญยูมีทองคำค่ะได้มีการสั่งการให้เจ้าหน้าที่ลงพื้นที่ตรวจสอบไขความไม่สบายใจให้กับประชาชนในพื้นที่จนสุดท้ายก็เลยทราบว่ากลุ่มควันที่เราเห็นกันอยู่ตรงนี้ค่ะมาจากบริเวณพื้นที่หมู่7ตำบลเสดียงอยู่ในอำเภอเมืองเพชรบูรณ์จังหวัดเพชรบูรณ์ค่ะได้มีการสั่งการต่อไปที่นายอำเภอแล้วก็ผู้ใหญ่บ้านให้ลงตรวจสอบสถานที่ดังกล่าวก็เลยพบว่าสาเหตุต้นตอจุดเกิดเหตุเกิดจากนายไพฑูรย์ค่ะ
อืม
นายไพฑูรย์เป็นเกษตรกรในพื้นที่ในชุมชนนี้พาทุกคนไปถึงบางอ้อร้องอ๋อเลยบอกนี่มาจากต้นมะพร้าวต้นนี้ค่ะ
อืม
ต้นมะพร้าวที่ยืนต้นตายแล้วเขาบอกว่าลำต้นมันใหญ่มากไม่รู้ว่าจะทำยังไงแล้วก็รวมถึงนะคะยังมีเหมือนตัวแบบทางมะพร้าวอะ
อืม
อืม
ปกคลุมไปทั่วบริเวณเลยก็เลยตัดสินใจเผาเลยค่ะคือตอนเผาเนี่ยก็รู้สึกเฉยๆแต่พอเห็นคลิปนี้อุ๊ย ควันมันสูงขนาดนี้เลยเหรอ
เออมันสูงจริงนะ
มันสูงเกินกว่าที่เขาคาดการไว้นะคะแต่ว่าสุดท้ายแล้วเขาก็สามารถที่จะดับไฟได้แล้วก็สามารถกำจัดต้นมะพร้าวต้นนี้ได้คือเหมือนเป็นวิถีชาวบ้านน่ะเขาทำกันอยู่แล้วแต่ว่าเขาก็ไม่คิดว่ามันจะเป็นควันสูงขึ้นมาขนาดนี้ค่ะตอนนี้เนี่ยทุก
อืม
อืม
อย่างก็กลับสู่สภาวะปกติเป็นที่เรียบร้อย
อืม
โอ้ค่อยยังชั่วหน่อย
ค่ะ
เออใจหายใจคว่ำหมดเลยนะครับ
ค่ะ